สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันแม่นางฉางเอ๋อนะคะ กับรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรม เป็นรายการเดียวที่รวบรวมนักพยากรณ์เข้ามาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาคาใจที่หลาย ๆ ท่านอยากจะขอคำแนะนำกับนักพยากรณ์ และวันนี้เราก็ได้มีนักพยากรณ์มาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน ในแต่ละศาสตร์ที่ท่านแต่ละท่านนำเข้ามานะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญและขมังมากในแต่ละอาจารย์ที่เรานำเข้ามา วันนี้จะเป็นท่านใด เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ อีกสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะในเรื่องของการทำบุญไหว้พระเสริมดวงของเราเหล่าพุทธศาสนิกชนนะคะ มีอยู่ทั่วไปแล้วก็มีประจำใจอยู่ทุกๆคนแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำบุญไหว้พระเก้าวัดมหามงคลในครั้งนี้ต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์ตั้มแม่นเว่อร์แล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเว่อร์นะครับ เรามาดูการไหว้พระแบบรวยเว่อร์เวอร์กัน
อ่าค่ะอย่างที่บอกมาแล้วว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องของการทำบุญไหว้พระเนี่ยก็
นะครับ
เป็นนิจศีล
ถูกต้องครับ
อยู่ตลอดอยู่แล้วทีนี้ว่าอย่างไรทำอย่างไรไปทางไหนถึงจะร่ำรวยเงินทองหรือตรงกับสิ่งที่
ใช่ครับ
เจ้าตัวอยากจะได้
นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ อ่า ตามทิศไหมดูตามทิศว่าทิศ
อ๋อ
ทิศไหนปีเนี้ย
ค่ะ
จะดี
ค่ะก็ปีนี้ประจำปี
นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าใครก็ตามอยากจะขอในเรื่องอะไรก็จะไปตามแต่ละทิศใช่ไหมคะ
อืม
อาทิเช่นว่าอยากจะถามในเรื่องของขอเรื่อง สุขภาพร่างกาย การอยู่ดีมีสุข ความรัก ความสามัคคีภายในครอบครัว
อ่าโอเค ถ้าพูดง่ายๆก็คือ concept นี้คือฮกลกซิ่ว
อ่าค่ะต้องไปที่ไหนดี
อ่านะครับ อ่า ถ้าให้แนะนำนะครับ ควรไปทิศเหนือ
ทิศเหนือ ประจำปีนี้
ใช่ ถูกต้อง
เหมาะกับทุกคนหรือเฉพาะบางคน
ทุกคนครับ ทุกคนทุกคน
ทุกๆคนเลยอ๋อ
ทุกคนเพราะว่า
ถ้าจะขอในเรื่องของ สุขภาพ
ถูกต้อง
ความอายุยืน
ถูกต้อง
ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวอ๋อ
ใช่ เพราะว่าถ้าคุณสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
นะครับถามว่าการเงินมีปัญหาไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับเมื่อคุณสุขภาพแข็งแรงการงานคุณดีไหม
ดีแน่นอน
ถูกต้องอ่าเมื่อสุขภาพคุณแข็งแรงครอบครัวคุณดีไหม
ย่อมดีแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าทำอะไรเนี่ยถ้าสุขภาพดีสมองดีปัญญาดี ทุกอย่างก็จะดี
อ
อ่าเราถึงบอกว่าให้เน้นไปทาง
ืม
ภาคเหนือแต่อาจารย์ชอบที่สูงก็คือ
ค่ะ
อ่าเชียงใหม่
อ๋อก็คือเอางี้ภาคเหนือบางคนบางคนก็อาจจะมีเหนืออะไรล่ะคะเหนือกรุงเทพ
อ่า อ่า
เหนือประเทศหรือเหนือของโลกนะ
ใช่
มีนะอาจารย์
ใช่
บางทีอาจารย์บางบางคนบางคนเนี่ยแนะนำบอกว่าเออไปไหว้พระทางเหนือนะ
อ่า
เหนืออะไรเหนือกรุงเทพก็ได้ <laughs> มีมีมุกอันนี้อาจารย์ต้องบอกให้หมดเคล็ดขุดออกมาให้หมดเลยค่ะว่าเหนืออะไรไหว้อะไรบ้าง
อ่าครับ อ่า เราไปเชียงใหม่กันดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเขาเราทัวร์เก้าวัดในกรุงเทพเยอะแล้วนะอ่าเราไปอ่านะ
อ๋อใช่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ one day trip ใช่ไหมคะอ่า
ใช่มัน มันเป็นทริปยาวนะเผื่อแบบว่าใครจะไปอ่าทำบุญช่วงระยะยาววันหยุดอย่างเช่นสง
อ่าสั้นๆช่วงวันหยุดยาวๆค่ะค่ะ
สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าหรือวันหยุดยาวๆเนี่ยไปไปทางเหนือมันจะเสริมอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเหนือเนี่ยหมายถึงที่เราเคยพูดถึงอะทิศเหนือเนี่ยทำให้เกี่ยวข้องกับเรื่องหลักฐานมั่นคง นะครับมัน
อืม
ส่งผลให้ในเรื่องของการโยกของปีสองห้าห้าแปดหรือปีมะปีมะแมเนี่ย
ค่ะ
อ่าสุขภาพ ดีมั่งคั่งร่ำรวยื
อ ม
นะครับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะครับหรือพูดง่ายๆคือโคกลกซิ่ว
ค่ะ ส่งเสริมสุขภาพ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราเพิ่งพูดไป เมื่อเทปผ่านๆมานะครับ
ค่ะ
อ่าเรามาทวนเรื่องวันก็คือคนที่เป็นวันอุบาทโลกาวินาศก็คืออังคารกับพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
จำได้ไหม
ค่ะ
ต้องไปทิศนี้
อ๋อไปแก้เลยไปแก้ทิศนี้เลย
จำได้ไหม เออ ทิศนี้เลย
ค่ะ
จะเสริมเลยนะครับแล้ววัดแรกเนี่ยที่อาจารย์ตั้มแนะนำคือวัดรอยเคาะ
ค่ะ ชื่อวัดลอยเคาะ
อืม
อืม
อ่าหลวงพ่อรอยเคาะเนี่ยอย่างเช่นแม่นางแบบช่วงนี้รู้สึกไม่ดีเลยเคาะไม่ดี
อืมฮึอืม
เราก็ไปบอกหลวงพ่ออ่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลเนี้ยนะครับมาขอบาบารมีของหลวงพ่อเนี่ยเคาะโศกโรคภัยที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่เนี่ยขอให้หมดไป
อืม อืม
ขอให้ปีมะแม่ปีเนี้ยอ่ะให้ลอยไปเลยเจอแต่สิ่งดีๆ
ขอให้ลอยไป ค่ะ
นั่นน่ะนะครับก็คือ ปี นะครับ
ค่ะ
มาแม่เลยนะเริ่มที่วัดแรกเลยลอยเคาะ
ค่ะ ค่ะวัดลอยเคาะ
อ่า เสร็จรอยเคาะเสร็จ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะอืม
แม่นางกลัวหรือทุกคนกลัวเฮ้ยเดี๋ยวจะมีโรคภัยไข้เจ็บต้องไปวัดดับภัย
ชื่อวัดดับภัย
ใช่เพราะวัดดับภัยเนี่ยอ่ามี
ค่ะ
อาจารย์ตั้มเคยบอกลูกค้านะครับเขาบอกเป็นโรคที่ไม่หายขาด
ค่ะ อ
นะครับพือไปขอหลวงพ่อดับภัยเนี่ยอ่า
ม
แล้วกลับมาสุขภาพดีขึ้น
อืม
เหมือนใครเป็นโรคกรรมอ่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่หายแต่ก็ทุเลาเบาบางได้ไปปิดทองกับหลวงพ่อดับภัย
อ่า ค่ะหลวงพ่อดับภัย
นะครับเราก็อธิษฐานว่าอ่าข้าพเจ้าตรงนี้นะครับเคยมีเคราะห์มีกรรมหรืออะไรเงี้ยขอให้ท่านดับภัยหรือตัด
ค่ะ อืม
ตัดกรรมให้ข้าพเจ้า
ตัดกรรมตัดโรคภัยไข้เจ็บออกไป
ใช่ เพราะมันต่างกับเมื่อกี้นะรอยเคราะห์คือถ้าเคราะห์มาให้มันลอยออกไปแต่เนี้ยมันเหมือนทำนองว่า
ค่ะ ค่ะ มีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อืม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 
ใช่นะครับเพราะว่ามันจะเสริมอย่างมากเลยว่าสิ่งที่ไม่ดีมันได้ตัดไปดับไป
ค่ะ อืม อืม
นะครับเหมือนอาจารย์ตั้มเคยไปอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าที่ตรงนั้นจะเป็นที่เผาอ่ะ นะครับถ้าถ้าถ้าแม่นางเคยไปอ่ะนะครับตรงนั้นอ่ะให้ไปขออ่าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นน่ะนะครับให้ไปอธิษฐานจะได้เผาไปกับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อขอให้เผามาลายสูญสิ้นไปกับกองเพลิงณตรงนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นนะครับนี่นี่ก็เหมือนกันเอาเคสนั้นมา
อืมอ่ะเคล็ด อันนี้อันนี้อันนี้เคล็ดข้ามประเทศ <laughs> อ้าวค่ะอันนี้เรามาเรามาต่อกันที่เคล็ดในประเทศวัดที่สาม
เคสข้ามประเทศ อ่ะวัดที่สามนะครับเขาบอกว่าวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร
วัดเจดีย์หลวง
เจดีย์หลวงเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะครับถ้าเปรียบเทียบของในไทยก็คือไอ้ในกทมนะก็คือเปรียบเทียบเหมือนวัดชนะสงคราม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าอย่างเช่น ถ้าอาจารย์ตั้มจะแนะนำว่าคุณมีปัญหาเรื่องคดีความ
ค่ะ
หรือต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยไปวัดนี้แล้วจะสมหวังและจะสำเร็จใครอยากเปลี่ยนขั้นเปลี่ยนตำแหน่งอยากให้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าไม่ทำราชการก็กิจการตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไปวัดนี้
อืม อืม
พลาดไม่ได้เพราะนะครับเพราะวัดเจดีย์หลวงนะครับบางทีที่อาจารย์ตั้มพูดมาบางทีเราอาจจะไม่เรียนแต่ให้อยู่
ค่ะ
ภายในเก้าวัดนั้นก็ได้
ค่ะค่ะได้
นะครับ มันจะเสริมอย่างมากเลยนะครับต่อมานะครับวัดที่สี่นะครับในเชียงใหม่นะครับอาจารย์ตั้มจะเน้นว่าวัดชัยพระเกียรติ
อืมฮึ
นะครับ
วัดชัยพระเกียรติค่ะ
อ่ามันมาจากว่าให้มีเกียรติยศให้มีชื่อเสียง นะครับอ่าใครอยากมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเนี่ยอย่าลืมไปเคาะ
ค่ะ อืม
เคาะอะไรครับ
เคาะระฆัง
ถูกต้อง นะครับระฆังแล้วก็ไปถวายระฆังที่วัดนี้
อื
นะครับ
ม
เพื่อขอชื่อเสียงเกียรติยศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปขอกับพระเจ้าห้าตื้อนะครับ
พระเจ้าห้าตื้ออ๋ออันมีชื่อนั่นเองค่ะค่ะ
ครับ ใช่ถูกต้องนะครับอันมีชื่อหน้าแม่นานี่เก่งทุกศาสตร์จริงๆ
ค่ะ <laughs> ไม่ก็ประสบการณ์ค่ะค่ะ
<laughs> อ่านั่นนะครับก็คือเพราะส่วนใหญ่นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยสี่วัดเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่วัดของทางเชียงใหม่จะไม่ได้ให้เราจุดเทียนไอ้จุดธูป
จุดธูปอื
นะครับทั้งเทียนทั้งธูปมันจะเป็นเรื่องควันนะนะ
ม ใช
ก็คือ
่
ส่วนใหญ่จะไหว้ด้วยดอกไม้นะครับตรงนั้นน่ะมากกว่าก็คือเดี๋ยวนี้เรื่องธูปเรื่องเทียนมันมีผลต่อเขาเรียกว่าอะไรนะสภาวะ
มลภาวะอืม
ถูกต้องนะครับก็คือใช้ดอกไม้พอ
ค่ะเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงอาจารย์เรื่องเนี้ยหลายคนหลายคนถามมา ไหว้ ยกมือพนมไหว้
<laughs>
กับการจุดธูปได้ไหมถึงไหมสื่อกันถึงไหม
ได้ไหม อ่า
เนี่ยคำถามเนี่ย
อ่าอ่าอาจารย์ตั้มโดนคำถามนี้ประจำ ถ้าถามผมนะครับ ว่ายกมืออธิษฐานจิตถึงไหมผมบอกว่าถึง
อืม
ถึงเลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการอะไรเร่งด่วนหรือ
อืม
บนบานศาลกล่าวเนี่ย ต้องมี
ต้องจุดธูป
แต่ถ้าเราไปไหว้อย่างเดียวไม่จำเป็น
อ๋อ
เหมือนทำนองว่าเราไปบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยนะครับเหมือนทำนองว่าควันธูปจะเป็นพยาน
อ๋อเหมือนกับว่านำความเนี้ยไปบอกให้กับองค์เทพนั้นให้รับทราบ
นะ ไปบอก ถูกต้องครับ ใช่
อ๋อบางคนบอกว่าอ้าวไหว้เฉยๆก็ได้บางคนบอกว่าเอ้ยต้องมีจุดธูปเทียนด้วยอันนี้แบบแม่นางก็เลยต้องขอแทรกให้คุณผู้ชมรับทราบโดยทุกกันว่าจริงๆถึงกันหมดแค่สิบนิ้วยกมือขึ้นประนม
ถึงครับ ถึงครับ ใช่ใช่
ด้วยจิตระลึกถึงท่านก็ได้รับทราบแล้ว
อืมแต่ก่อนที่จะพนมเนี่ย เราต้องกล่าวนโมสามจบก่อนทุกครั้งนะ แล้วก็ขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ค่ะ
อันเนี้ยถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าจะให้เกินร้อยได้เร็วก็คือจุดธูปจุดเทียนด้วย
ใช่นะครับแต่บางทีตามสถานที่เราอยู่อพาร์ตเมนต์
โอ โอเค ค่ะไม่สะดวก
ไม่สะดวกเราก็ตั้งจิตอย่างที่อาจารย์ตั้มโดยการนะโมและระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และองค์สมเด็จสัมมา
อืม ค่ะ
สัมพุทธเจ้าเนี่ยจะไปถึงแน่นอนโดยการไม่จำเป็นต้องจุดธูป
อืม ค่ะแต่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแม่นางนะแค่สิบนิ้วพนมและจิตระลึกถึงยังไงท่านก็รับทราบ
อืม อ่าถูกต้อง
นะคะอ้าวเดี๋ยวจะไม่ถึงวัดที่สี่อาจารย์
<laughs> อ่านะครับ
<laughs> ค่ะวัดถัดไปค่ะ
อ่าวัดที่ห้านะครับวัดหมื่นล้าน ไอ้ที่อยากให้ไปเนี่ยหืม
วัดหมื่นล้าน
แม่นายอยากมีเงินเก็บเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านต้องไปวัดนี้ไปขอเรื่องเงิน
อืม ชื่อวัด ชื่อวัด
เราเน้นเลยโหยอยากคนที่ทำธุรกิจค้าขายเนี่ย
อืม
นะครับต้องวัดหมื่นหมื่นล้านเพราะเราไปขอหมื่นหมื่นล้านแต่
หมื่นเหรอ อ๋อ
แต่วัดเขาเรียกวัดหมื่นล้านแต่เราจะไปขอหมื่นหมื่นล้าน
รัฐ อ๋อวัดหมื่นหมื่นล้านอืมอืม
ขอหมื่นเดียวไม่พอ
ค่ะเอาต้องหมื่นหมื่นล้านโอเคอ่ะอ่ะ
<laughs> หมื่นหมื่นล้าน นะ คือ concept ของเขาอ่ะก็คือไปขอตรงนี้แล้วเราจะสำเร็จในเรื่องของการเงินอ่า
ค่ะ อือฮึ อืม
อ่าเพราะว่า
ค่ะ
วัดเนี้ยนะครับชื่อเป็นมงคลแล้วใครไปขอเนี่ยกลับมาแล้วธุรกิจหรือที่ทำอยู่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันเหมือนทำนองว่ามันเพิ่มขึ้นมันเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับอ่าต่อมาก็
อ๋อ อ๋อฮะ ค่ะ
หมื่นล้าน ต่อด้วยหมื่นกอง
วัดหมื่นกอง
อ่ามันคล้ายกันไหม
คล้ายแต่คนละวัดใช่ไหมคะ
อ่า ใช่คนละวัดครับนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับหมื่นล้านกับหมื่นกอง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันเนี้ยเหมือนทำนองว่ามันเป็นลักษณะของความมั่นคง
อืม
นะครับ นะครับมั่นคงอยู่ถึงลูกถึงหลาน นะครับมีเงินเป็นกองกองอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ๋ออืม
อ่า มีมีแล้วมีอีกเป็นเท่าทวีคูณ
อื
นะครับตรงนั้นน่ะก็คืออันแรกมันมีหมื่นล้าน
ม ค่ะอันนี้หมื่นกอง
อ่าอันนี้ อ่าหมื่นกอง
อืม
นะเอาเอาล้านนะมากองอีกที
อืมหมื่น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 ล้านมาหมื่นหมื่นกอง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 
นั่นนะฮะ อ่า อ่า อ่า
โอเคโอเคค่ะ
อ้าวสังเกตไหมคลิปของอาจารย์ตั้มจะเน้นคำว่ารวยเวอร์เวอร์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่อืม
อ่าเพราะว่าเราเราช่วงแรกๆเราบอกให้เราไปแก้ดวงแล้วในเรื่องของวัดลอยเคราะห์กับดับภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้สังเกตไหมมันจะไม่มีแบบว่า
เป็นการเสริม
เสริมทั้งนั้นเลย
อืมอืม
คือคือสองวัดเนี่ยถ้าคนเกิดอังคารกับพฤหัสเนี่ย ต้องไป
อืม
นะครับเนี่ยอย่างสองวัดเนี่ยถ้าถ้าคนไม่ได้เกิดเนี่ยอาจจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
คือขอขอแนะนำเลยคือคนที่เกิดวันอังคารกับวันพฤหัสเนี่ยวัดที่พลาดไม่ได้เลยก็คือวัด
รอยเคราะห์
ลอยเคราะห์
กับดับภัย
ดับภัยสองวัดนี้ท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารหรือวันพฤหัสนะคะหลังสงกรานต์ไปแล้วประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นวันที่จันตั้มบอกเป็นวันที่ตรงตรงกับวันวันไม่ดีอ่ะ
วันไม่ดีนะฮะโลกาวินาศอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า แล้วอ่าแล้วถ้าท่านเกิดในวันนั้นเนี่ยก็เพียงแค่ว่าไปเพื่อ
ไป
ทำในสิ่งที่หนึ่งเอาหนึ่งสบายใจ
สบายใจถูกต้อง
สบายใจก่อนนะอันที่สองก็คือ กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวพอเป็นแล้วมันแก้ไม่ทัน
อืม อืม
นะคะหรืออะไรที่มันจะเกิดมันก็จะได้ไม่เกิดหรืออะไรที่มันจำเป็นต้องเกิดมันก็จะได้เกิดให้น้อยที่สุด
ถูกต้องครับ อ่าถูกต้องครับ
นะ ค่ะ คุณผู้ชมคะในเรื่องของของวัดเนี่ยก็ยังมีมีที่อาจารย์ตั้มพาไปเนี่ยก็จะมีการพาไปในจุดต่างๆภายในวัดเอง
ครับ
นามมงคลของวัดซึ่งเป็นที่ที่หนึ่งแก้สองเสริมและ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภายในวัดเองก็ยังมีแต่ละจุดแต่ละจุดที่เสริมแก้กันหรือ เพิ่มบารมีให้แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อื ม
ต้องโดยตรง
ใช่
กับอาจารย์ตั้มเลย
จะบอกว่าคือถ้าท่านเดินผ่านเข้าประตูวัดหนึ่งวัดนะคะ
ครับ
ในวัดนั้นน่ะมีจุดที่ทั้งเสริมทั้งแก้และกันหรือแม้แต่ว่าพุทธคุณอะไรก็ตามที่อยากจะรู้ต้องโทรมาถามอาจารย์ตั้มเป็นการส่วนตัวกับเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอนะคะคุณผู้ชมทุกคำถามของท่านมีคำตอบรู้จริงรู้ลึกในเรื่องของการทำบุญต้องอาจารย์ตั้มแม่นเว่อร์ค่ะเดี๋ยวยังไม่จบค่ะเราต่อกันที่วัดต่อไปเลยค่ะ
อ่านะครับ ตอนนี้นะครับอ่าเขาบอกว่าวัดต่อไปคือวัดที่เจ็ดนะครับคือวัดเชียงมั่น
อืม ชื่อวัดเชียงมั่นตอนนี้เริ่มขยับไปที่
ความมั่นคง
ความมั่นคงแล้วอืม
อ่ะก็บอกว่ามีเงินแล้วอ่ะต้องเก็บอยู่
ค่ะ
อ่าอ่าไปซื้อที่ซื้อทางนะครับทำอสังหาหรืออะไรเนี่ยต้องมีความมั่นคงอยู่ยง
ค่ะ
นะครับอยู่มั่นอยู่คง
คือให้มีให้อยู่นานและอยู่ยั่งยืนด้วย
นะครับ ถูกต้อง
อ๋อ
เพิ่มความมั่นคงมั่นคงเรื่องการงาน
ค่ะ
การเงิน
อืม
ความรัก
สุขภาพด้วยอืมแล้วก็ขอให้โชคลาภมาเรื่อยๆ
ถูกต้อง นะครับ ถูกต้องนั่นน่ะทุกืคน
อ ม
สังเกตปัจจัยไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
อ่าครอบครัวสำคัญ นะครับสุขภาพสำคัญทุกอย่างโอเค
ค่ะ
perfect หมดแล้ว
ค่ะอืม
นะครับเพราะบอกว่าอันเนี้ยนะครับขอโทษวัดที่สำคัญนะครับของวัดเชียงมั่นเนี่ยคือมีพระแก้วขาว
อืม
นะครับพระแก้วขาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดคู่ ที่นี่มานะครับก็คือพระแก้วขาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองคู่ประจำวัดที่เนี่ยมาตั้งแต่โบราณมาก
อ่าใช่ ใช่ ใช่เจ็ดร้อยปีนะครับ
ค่ะ
คือการไปขอเนี่ยแก้วแหวนเงินทองก็คล้ายๆกับ พระแก้วมรกตของเรา
อ๋อ
อ๋อเนี่ยพลาดไม่ได้ต้องเข้าไปที่ตรงเนี้ยก็คือไปเสริมขอเรื่องเงินเลยแก้วแหวนเงินทองนะครับ
อื ม อืมอืมอืม
แล้วเงินจะดีนะครับ
อืม
แล้วอีกองค์หนึ่ง พระศิลาแรง
อยู่ในวัดเดียวกัน
ใช่ที่เดียวกันเลย คือไปขอแล้วให้อยู่มั่นคงไง
อ๋อ
ก็คืออันอันแรกคือแก้วแหวนเงินทองเข้ามาอย่างรวดเร็วไวๆแล้วอยู่แบบ
ค่ะ อืมอืม อยู่มั่นคงถาวรอย่าไปไหนไกลอืมค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการทำบุญไหว้พระเก้าวัดมหามงคลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะยังมีของที่อาจารย์ตั้มจะให้ความรู้คุณผู้ชมว่าไปที่ไหนดีเด่นดังร่ำรวยสุขภาพดีและอยู่กับเรามั่นคงยั่งยืนนานเดี๋ยวสักครู่มารับชมกันค่ะ
องค์พระ ด้วยพระศิลาแรง ถูกต้อง
เนี่ยเนย เนยกำลังทุกข์
เนยไปไปเกะกัน
แจมเลยมาชวนหนีความทุกข์ด้วยเสียงเพลง เต้นมันอะ สนุกอะ เฮ้ย ทุกข์ยังไม่หายไปไหนเลยอะ ทุกข์ เกิดที่ใจ ก็ต้องแก้ที่ใจ
เริ่มจากเป็นลูก เป็นเด็กหญิง เป็นนางสาว เป็นนางแบบ เป็นนางเอกรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เป็นภรรยา เป็นแม่ และที่หมีเรียนรู้อยู่ตอนนี้ก็คือ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่สุดค่ะ การยึดติดทำให้เราเป็นทุกข์
ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการทำบุญไหว้พระเก้าวัดมหามงคลของเรายังไม่หมดนะคะยังอยู่กับอาจารย์ตั้มค่ะอาจารย์ตั้มจะเล่าให้ฟังว่าวัดต่อไปที่จะเสริมที่จะเพิ่มบารมีในเรื่องของการทำบุญมีอะไรบ้างคะ
อ่าต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลยคือวัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็น เหมาะสำหรับคนเป็นพระธาตุคนปีมะโรง
คนปีมะโรงอ๋อ
ใช่ถ้าเป็น คนเกิดปีมะโรงเนี่ยไม่ไปไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าชื่อคำว่าสิงห์สิงห์คืออะไรครับสิงห์คือเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจชื่อเสียงและบารมีและสังเกตนะสิงห์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำอะไรแล้วเราสำเร็จสังเกต
ค่ะ ค่ะ อืม
มะโรงมะโรงก็คือมังกร
ค่ะ
อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสัตว์
สัตว์ที่ยิ่งใหญ่
สัตว์ที่ยิ่งใหญ่
ในตำนานจีนอืม
อ่า และถามว่าสิงห์ก็เหมือนกัน
ก็คือสัตว์ในตำนานอันยิ่งใหญ่ของไทยเหมือนกัน
ตำนานเนี่ย ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
อืม
วัดนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าชื่อคำว่าสิงห์
ค่ะ ค่ะ
สิงห์คือสิ่งที่ใหญ่สิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนสิงโตอ่ะ
ค่ะ
นะครับคือดีนะครับเพราะว่าถ้าไปเสริมเนี่ย
อืม อืม
ขาดไม่ได้เลย
อื
นะครับเพราะว่าจะทำให้ทุกๆเรื่องประสบความสำเร็จของคนเกิดปีมะโรง
ม ค่ะ ไม่ว่าท่านจะไปขอเรื่องอะไรสำหรับคนเฉพาะเจาะจงเลยสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง
นะครับ เจาะจง
ไม่ว่าท่านจะขอเรื่องอะไรสำเร็จสมปรารถนาด้วยจิตอันมุ่งมั่นที่ไปโอเค
ใช่ ถูกต้องใช่และแล้วก็คอนเซปต์เดิมคือแค่มือพนมก็ยังได้
แค่สิบนิ้วพนมนบน้อมด้วยจิตที่มุ่งมั่นท่านก็ถึงแล้ว
<laughs> อ่านะครับเราเราดูวัดสุดท้าย
ค่ะ
วัดดวงดี
วัดดวงดี โอ้โห แค่ชื่อวัดนี่ก็น่าเข้าแล้วค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
เข้าได้ตั้งแต่คนทุกวัน
<laughs> ถูกต้อง
คนทุกวัน ทุกนักษัตร ทุกปีเกิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอ่าตรงนี้ผมจะแนะนำนิดนึงของวัดดวงดีอะนะครับเขาบอกว่าให้เจ้าของดวงชะตาเขียนชื่อ
อืม
วันเดือนปีนะครับฝากไว้ที่ต้นที่ใบโพจะเป็นลักษณะของเขาให้ให้เขียนชื่อนะครับอ่าใบโพแผ่นละสิบเก้าบาทอะนะครับเขียนแล้วขออธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยกลับไป
อืม
จะทำการงานการเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกๆเรื่อง
อืม
ดวงดี สังเกตจากคนจีนก็เฮงเฮงพอเฮงเสร็จทุกอย่างก็ดีไปหมดนะครับเพราะอันนี้สำคัญ
ดีหมด อืม
เลย
อืม
ทุกอย่างทำอะไร คุณเก่งแต่คุณไม่เฮงเขาเรียกว่าไม่ดวงดีอะทำได้ปะ
ค่ะ โอ้ก็ไม่ได้เนาะอืม
ไม่ได้ นะครับมาสังเกตไหมว่าทิปของเราเนี่ย อ่าครอบคลุมหมดรวยเวอร์ดีเวอร์แม่นเวอร์
มันเวอร์ ทุกอย่างต้องเวอร์หมด เพราะว่าจะได้สมกับฉายาอาจารย์ตั้มแมนเวอร์
<laughs> ใช่ เออ พอเราคุยถึงเรื่องเก้าวัดแล้วเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ผมอ่ะ
ค่ะ
เขาเขาถามอ่ะเอออาจารย์แล้วที่เขาดังๆกันน่ะ
อืม
อ่าหลวงพ่อทันใจอะไรเงี้ย
อ
เอื
ม
อมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าเท่าที่ผมไปดูเนี่ยนะครับหรือโทรมาคุยเนี่ยอ่ามันจะเป็นอย่างเช่นใครอยากขายที่ขายทาง
ค่ะอ๋อ
อ่า
ท่านจะเน้นเด่นในเรื่องอสังหาริมทรัพย์
เน้น ถูกต้องอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าการเงินถูกหวย
โชคลาภ
โชคลาภเลยเนี่ยถ้าคนขอเรื่องนี้ไปสำเร็จ นะแต่มีข้อแม้ นะครับอ่าต้องบนด้วยพวงมาลัย
ว่า พวงมาลัย
อ่าเป็นพวงมาลัยเลยอย่างต่ำห้าสิบพวง
ต้องจำกัดไหมกำหนดไหมคะว่าพวงมาลัยอะไรดอกไม้พวงมาลัยดาวเรืองกุหลาบมะลิ
พวงมาลัย อ่าจำกัดครับ พวงมาลัยตรงนี้ต้องเป็นพวงมาลัยดอกมะลิ
อ๋อค่ะแม่นางเคยเห็นค่ะ
เห็น
เป็นเป็นพวงมาลัยมะลิล้วน
มะลิล้วนใช่
แล้วก็จะบนกันเป็นกองกองเลย
ถูกต้อง
อ๋ออันที่เห็นเป็นกองกองนั่นก็คือการบนบานศาลกล่าว
ถูกต้องครับนั่นน่ะนะครับอย่างเช่นมีคนบอกว่าถ้าสำเร็จตรงนี้จะไปถวายอ่าหนึ่งพันพวงอะไรเงี้ย
อืมอืม อ๋อ
แล้วอาจารย์ตั้มไปวันนั้นโอ้โหมะลิ เต็มไปหมดเลย
สูงกว่า
อ่าแล้วมีคนจะต้องพูดว่า
สูงกว่าตัวเราอีก
อ้าวแล้วทำอย่างนี้ไม่เสียดายเหรอ
อ่า
อืมเขาบอกว่า ได้ไปถามติดต่อทางวัดทางวัดบอกว่าอ๋อพอบูชาเสร็จ ก็จะเอา
ค่ะ
ดอกมะลิเนี่ยไปตากแห้งแล้วก็บด บดเป็นพระผงให้คนบูชา
อ๋อ
สังเกตนะว่าไม่มีเสียมีแต่ได้
อ๋อ ก็คือ ทางวัดนำดอกไม้สดมาให้คนบูชา
ใช่ ใช่
ไหว้พระไหว้เสร็จเหี่ยวแห้งเอาไปตากแล้วก็มาบดทำเป็นพระให้คนบูชา
อืม ถูกต้อง พระผง จากทริปเราสังเกตนะครับเก้าวัดเนี่ยนะอิ่มอิ่มบุญนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับถ้าไปทางด้านเหนือจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการจุดเทียน
อื
นะจุดเทียนต่อชะตาหรือทำอะไรเงี้ยนะครับ
ม ค่ะใช่ใช
อ่า
่
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการสืบ
ค่ะสืบสานตำนานประเพณีของแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะอืม
สืบ ใช่ ถูกต้องแล้วแล้วก็จะมีแบบว่าให้ซื้อเทียนกลับไปจุดที่บ้าน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับแล้วบางที่ที่อาจารย์ตั้มเห็นเนี่ยเขาจะมีไม้ไว้ค้ำดวง แม่นางเคยเคยเคยเห็นไหม
อืมไม้ค้ำอ่าเคยได้ยินค่ะไม้ค้ำคูณไม้ค้ำจุนไม้ค้ำดวงอื
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องเขามีให้ซื้อแล้วเราก็ไป
ม
ไปค้ำตามต้นโพ
อืม
นะครับถามว่าพอค้ำเสร็จเนี่ยชีวิตหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จมีความมั่นคง
อืมเหมือนกับว่าคืออันที่หนึ่งแหละ ผลทางภาพจิตใจก็คือมีคนค้ำชูเรา
ถูกต้อง
อืมไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นคนรอบด้านเอ่ยก็อุปถัมภ์ค้ำชูเราตลอดอื
ใช่ครับ ถูกต้อง
ม
นะครับเพราะว่าเราเราเราดูอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
สำเร็จ
อืม
นะครับเขาบอกว่าอย่างที่เราบอกว่าเราไหว้เก้าวัดแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เราอย่าลืม
ค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราด้วยนะ
อ
เพราะว่ามันเปิดศักราชใหม่
ื ม ค่ะ
นะครับอย่างเช่นที่เราอาจารย์ตั้มเคยแนะนำเนี่ยถ้าเรามีพระภูมิ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเจ้าที่
ค่ะ
เราควรจะหมั่นไหว้เหมือนกัน
ไหว้ด้วยอืม
เพราะว่าอย่างเทศกาลจีนก็ตรุษจีนเทศกาลไทยก็ตรุษไทยหรือสงกรานต์ตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เขาบอกว่าการไหว้ ของคนไทยโดยง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนกันอ่ะไก่เป็ดผลไม้
อืมอืม
นะครับแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็จุดธูปพระภูมิก็เก้าดอกนะครับตายายก็ห้าดอก
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าถ้าเป็นเจ้าที่หรือจีจู้
ค่ะ
อ่าก็ผลไม้เหมือนกันไก่เป็ดตรงนี้นะครับ
อืม
มีคนสงสัยถามอาจารย์มาบอกว่าอาจารย์แล้วรถอะจำเป็นต้องไหว้ไหม
อืมเนี่ย
เคยเห็นไหม
กำลังจะถามอยู่ว่าพอดีพูดไม่ทันว่า
เออ
ในเมื่อไหว้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วเก้าวัดก็ไปแล้วสักการะสิ่งมงคลรอบเมืองก็ไปแล้วอยากจะขอในเรื่องของความหมายสื่อถึงฮกลกซิ่วต้องไปทางเหนือก็ไปแล้วสิ่งที่อยู่ใกล้เรา
อืม ใช่
บ้านรามบ้านบ้านบ้านอยู่อาศัย
อืม
เจ้าที่เจ้าทางของเราสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือยานพาหนะ
ถูกต้อง
ต้องมีการไหว้ด้วย
ถูกต้องยานพาหนะเลยขาดไม่ได้เลยคือของหอมหอม
ค่ะ คือเขาเรียกว่าการไหว้อะไรนะคะไหว้แม่ย่านางรถอื
อย่างเช่น ถูกต้อง นะครับไหว้แม่ย่านางรถคือดอกมะลิเลย
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มะลิคือดอกหอมหอมนะครับก็คือไหว้ท่านนะครับบางที่ก็จะเน้นเรื่องของผลไม้
อืม อืม
ห้าอย่าง
ค่ะ
อ่าอย่างที่เราบอกไปคือส้ม
อ่า
นะครับอ่าสับปะรดนะครับมะพร้าว
ข้าวองุ่น
องุ่นนะครับแล้วก็แอปเปิลสาลี่ตรงนี้ได้หมดนะครับก็คือที่เราพูดจะพูดเกินไว้ก่อนเผื่อบางทีหาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าไหว้แล้วก็จุดธูป
ค่ะ
อ่ะแม่นางว่ากี่ดอกใช่ไหม
กี่ดอก แม่ย่านางรถกี่ดอกคะ
อ่ะลองทายดู
ให้อาจารย์เฉลยดีกว่าค่ะ
อ่ะนะครับ แม่ย่านางรถเนี่ยจะมีทั้งเจ็ดดอกกับเก้าดอก
อ๋อค่ะ
นะครับเจ็ดดอกเนี่ยก็คือไหว้อย่างเทพต่างๆนะครับอย่างรถ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเก้าดอกบางคนเชื่อว่าทำแล้วทุกอย่างอ่ะ
อืม
จะเริญก้าวหน้าอ่าได้ทั้งหมดเจ็ดหรือเก้าก็ได้แต่ส่วนใหญ่อาจารย์ตั้มเนี่ยจะไหว้เก้าดอกขอความก้าวหน้าทุกๆเรื่องเพราะเราต้องอาศัยรถในเรื่องของการเดินทาง
อื ม อืม เดินทางค่ะ
นะครับ
อาจารย์ตั้มเราควรจะจัดผลไม้อ่ะอันนี้ถามเป็นความรู้แทนคุณผู้ชมนะคะคือควรจะวางที่กระโปรงรถเลยหรือตั้งโต๊ะบูชาอยู่ข้างหน้าแล้วจะต้องมีอะไรมามามาเปิดมาเจิมมือประพรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า โอเคนะครับถ้าเขาบอกว่าตรงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้อาจารย์ตั้มขอให้ตั้งเป็นโต๊ะดีกว่า
ตั้งไปตั้งเป็นโต๊ะหน้ารถเราเลยใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า ตั้งโต๊ะหน้าของรถเลยนะครับผลไม้นะครับเราใส่ถาดรวมกัน
ค่ะ ค่ะอืม
เน้นให้มันพูนๆสวยๆนะครับ
ค่ะ จะได้พอกพูน
อ่าพวงมาลัย
ค่ะ
นะครับ น้ำน้ำควรจะเป็นน้ำห้าสี
น้ำห้าสีเลยโอเค
เออน้ำห้าสีเพราะแม่ย่านางชอบชอบพวกน้ำสีสันเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
นะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้อาจารย์ตั้มจะแนะนำผ้าสามสี
ผ้าสามสี
ผูกให้กับรถ
ผูกที่พวงมาลัยรถ
ถูกต้องนะครับก็เหมือนทำนองว่าเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่ทุกปีเปลี่ยนให้ใหม่เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของพิธีกรรมการไหว้การบูชาการสักการะนะคะของอาจารย์ตั้มแม่นเว่อร์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายค่ะที่ชวนคุณผู้ชมไป ทำบุญไหว้พระเสริมดวง ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ทำบุญหรือว่าการดูดวงนะคะ สนใจก็โทรปรึกษากับอาจารย์ได้เลยเป็นการส่วนตัวนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ วันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ ที่ให้ความรู้กับทางเราและคุณผู้ชมนะคะ ได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้นะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรมได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ